ไม่ได้บอกใครเลย ว่ามีคนคุยแล้วไม่ได้บอก
แล้วเขาเล่ายังว่า
เขาเล่าแล้วเขาบอกแล้ว
เรื่องพระเอกจีบเขาเหรอ
เขาจะเปิดตัวแล้วเขาจะเปิดตัวแล้วเขาจะเปิดตัว
เปิดตัวอะไรเพิ่งเลิกคุยกันไป น้องเอง น้องสาวเขาชอบเล่าให้ฟัง
นิกกี้ปล่อยโป๊เบสรักษ์วนีย์ถูกพระเอกตามจีบพร้อมเปิดตัวทีเดียวตอนแต่งงานค่ะ เรียกได้ว่าออกมายอมรับแบบไม่มีปิดบังเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้โสดแล้วมีคนคุยอยู่จนทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวและยูทูบเบอร์สาวสวยชื่อดังอย่างเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ค่ะโดยล่าสุดเธอได้มาร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะแต่งานนี้ค่ะขณะที่เธอกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นั้นก็มีพี่ชายคนสนิทอย่างนิกกี้ ณฉัตรค่ะเดินเข้ามาในวงสื่อสัมภาษณ์และก็มาหลุดปากพูดค่ะว่าเบสนั้นมีพระเอกตามจีบอยู่ทำเอาเธอร้องกรี๊ดรีบปิดปากพี่ชายอย่างนิกกี้แล้วก็ดึงออกจากวงสื่อทันทีค่ะ
ไม่ได้บอกใครเลย ว่ามีคนคุยแล้วไม่ได้บอก
แล้วเขาเล่ายังว่า
เขาเล่าแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
เรื่องพระเอกจีบเขาเหรอ
เขาจะเปิดตัวแล้วเขาจะเปิดตัวแล้วเขาจะเปิดตัว
เปิดตัวอะไรเพิ่งเลิกคุยกันไป น้องเอง น้องสาวเขาชอบเล่าให้ฟัง
หรือจะเรื่องอื่นไปล่ะเรื่องที่คนอื่นเขายังไม่รู้อ่ะ
รู้เหรอ เฮ้ยเขาสนิทกับพี่จีน่าเขาน่ากลัว
ตอบมาแล้ว
ฮะอะไรนะคะ
ทำไมไม่ชวนเพื่อนๆหรือเปิดตัวใครเลยไปเลยล่ะ
เดี๋ยว
ไม่เปิดตัว
เราบอกเขาไปว่าเราจะเปิดตัวเมื่อไหร่บอกไป
เปิดตัวตอนแต่งงาน แต่ถ้าเปิดก่อนก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ข่าวตอนนั้น
เรียกได้ว่าความสวยของเธอไม่มีสั่งจริงๆค่ะหลังจากที่โสดมาก็มีหนุ่มๆตามขายขนมจีบเพียบเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สาวเบสพร้อมเปิดตัวหวานใจคนใหม่ทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ